ตอนนี้เราอยู่สวนหลวงรอเก้า เดินมาแบบหอบเลยจากที่จอดรถ <coughs> อุตส่าห์หายไอแล้วพอมาเดินไอเหมือนเดิม ดอกไม้สวยงาม ดอกอันนั้นสวยอ่ะ
อืม
ดอกงอนไก่ อุ้ยดอกทางนู้น เดินไปถ่ายได้ปะ
ไปสิ
อย่าพึ่ง เธอนี่ก็เนาะ ยังไม่ได้หายเหนื่อย เดินไปตรงโน้นเหรอ จะเดินไปเหรอ มีศาลานั่งปะ
ไม่รู้ ไม่มี ไม่มีหรอกไปทางนี้
อย่าพึ่ง นี่นกบินผ่าน
ตรงใต้นู้นมีห้องน้ำใช่ไหมมีไหม
ดอกไม้สวยงามทั้งนั้นจ้า
ไม่ได้เปิดแต่ว่า เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ได้ใช่ไหม
พี่ๆเขาทำสวน
พิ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 ธภัณฑ์มีอยู่ใช่ไหม เป็นเยี่ยมชมชั้นสองเลย
มาครั้งแรกนะพี่น้อง ซีโบซีเบะ
ไปดูได้ครับแต่เข้าข้างในไม่ได้แต่ดู รอบนอกได้ครับ
อันนี้ดอกอะไร สวยอะ โอ้สวยอะพ่อ ชอบ ทางคุณก็ถอนหญ้า
สี สีนู้นสวยปะเดินทางนู้น
ฮะ
สีสีนู้นน่ะ
สีอะไร
สีสีม่วงเข้มไง
เดินไปดูดิ
เออ เดินไปสิ
พ่อดอกอะไรอ่านชื่อมันดิ พีทูเนีย หลายสีมาก โอ้บรรยากาศ หันมาทางนี้เหมือนเดิม